นะครับ นี่ก็คือสมุดตรวจนะครับ ซึ่งตัวนี้อยากจะให้ผู้ตรวจเป็นคนเก็บไว้เนาะ เก็บไว้กับผู้ตรวจทั้งสามคน
หัวเชื้อ BS ตัวนี้นะครับ หัวเชื้อตัวนี้เนาะนะครับ เป็นหัวเชื้อ BS เบอร์ 24 เป็นป้องกันโรคเหี่ยวเขียว สำหรับวันนี้นะครับคณะวิทยากรจากสำนักงานเกษตรอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ได้รับมอบหมายจากนางวิภาวดีสาธรราชนะครับ เกษตรอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ให้มาฝึกอบรมเกษตรกรโครงการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์นะครับ ให้กับกลุ่มผักอินทรีย์รายใหม่จำนวน 20 รายนะครับ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยการฝึกทำและขยายชีวภัณฑ์ป้องกันและกำจัดโรคพืชนะครับ แล้วก็การทำสมุดบันทึกประจำแปลงของเกษตรกรนะครับ และที่สำคัญนะครับก็คือการฝึกปฏิบัติ การตรวจแปลงของเกษตรอาสาทั้ง 3 รายนะครับ ในการที่จะเอาไปตรวจแปลงให้กับเกษตรกรทั้ง 20 รายครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มพืชผักอินทรีย์บ้านโนนสุขค่ะ วันนี้ก็ได้รับความรู้จากวิทยากร จากเกษตรอำเภอพิบูลมังสาหาร เรื่องวิธีการใช้ชีวภัณฑ์และการตรวจแปลง และการทำสมุดบันทึกแปลงค่ะ ทางสมาชิกก็จะนำความรู้ไปใช้ในแปลงเกษตรของตัวเองค่ะ